ใครกัน เจ้าหญิงนิวเจน แจ้งความข้อหาคุกคามเจ้าชายทำงงทั้งช่อง กระตุกต่อมเผือกกันอีกเช่นเคย เมื่อเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดเบอร์หนึ่ง มีนิทานเจ้าหญิงนิวเจน กับเจ้าชายสันติมาให้อ่านสนุกสนุกกัน ความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะไม่ได้รับรัก โดยเจ้าหญิงจริงใจซุ่มคบกับเจ้าชายสันติแบบเงียบๆ โดยที่มีแต่คนสนิทที่รู้ แต่เจ้าหญิงนิวเจนไม่รู้ เจ้าหญิงนิวเจนร่วมงานกับเจ้าชายสันติจนเกิดมีใจ พยายามนัดเจอนอกรอบ ทักไลน์จนเจ้าชายเอ๊ะ อะไรกันนะ เอ่อ น่าจะแค่อัธยาศัยดี ณ งานอภิเษกสมรสของแคว้นเมืองละโว ของเจ้าเมืองแห่งหนึ่งมีเจ้าหญิงจริงใจ และเจ้าชายสันติ และไพร่ฟ้าต่างเมืองไปร่วมงานใหญ่ด้วย สนมของเจ้าหญิงนิวเจน ด้วยความสารเสือกไปเล่าว่า รู้ไหมเจ้าหญิงนิวเจนกับเจ้าชายสันติ เขาคบหาดูใจกันอยู่ งงงงิงงิงกุ๊กกริ้งกู้ ในขณะที่เจ้าหญิงจริงใจ แฟนตัวจริงนั่งลอยหน้าลอยตาอยู่ในงานรู้เข้าแบบฮะ อะไรนะ กูต่างหากคบกันจากนั้นเจ้าหญิงจริงใจก็ไปจัดการเคลียร์เจ้าชายสันติว่า อะไรยังไงคบซ้อนไหมเดี๋ยวเจอกู แต่เจ้าชายปฏิเสธไม่เคยแม้แต่จะมีใจ แต่รู้สึกได้ว่าเจ้าหญิงนิวเจนเข้าหาแบบแปลกๆ จากนั้นทั้งคู่ก็มีการโทรไปไลน์หาเจ้าหญิงนิวเจน ให้อธิบายว่าทำไมถึงกล้าประกาศบอกใครว่าคบกัน ทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริง เจ้าหญิงนิวเจนไม่รับไม่อ่านไม่หายไม่ได้ตาย แต่ไม่ได้ตอบใดๆ จากนั้นไม่รู้ต้องการอะไร อ้าว ไม่เรียกมาหาเจ้าชายสันติและเจ้าหญิงจริงใจเฉยเลย เมื่อผู้ชายไม่ได้มีใจ แล้วยังพยายามโทรหาโทรมาวุ่นวาย เค้นคำตอบ เจ้าหญิงนิวเจนเลยไปแจ้งความข้อหาคุกคามแบบงงๆ ซึ่งผู้ใหญ่ในช่องก็งงเช่นกัน จบแค่นี้ดีกว่า กูกลัวโดนหมายแบบงงๆ ฮ่า แฮชแท็กอีพิมเมียเจ้าชายสันติ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามดูกันได้เลยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ